มันต้องอะไร
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไม
หยิบแบบแผ่นก่อนนะ
อ่า
เอาแต่แผ่น
เอาแผ่นก่อน
อ่าเอาแผ่นก่อน
แผ่นแบนๆ
อาจ่าแผ่นแบนๆลูก
แผ่นแบนๆ แผ่นแบนๆ
เอาแผ่นแบนๆอ่ามองดีๆค่ะ
ท่านผู้ชมคะมองดีๆนะคะ อะไรอะไรอะไร
อ่าได้อะไรได้อะไร
อ่ะ
รักเหน่งที่สุด
รักเด็กที่สุ ด อันเนี้ยรักเดียงที่สุด ไม่มันมันใช่หรอหนูต้องไป
ไม่ใช่ อ่ะ
ทางนู้นเปล่ายังไง
ไง แรก อ่ะอ่ะแรกแรกแล้วเอาเพลงอ่า
อ่านนี่อ่านอ่าน
รักเหนียงที่สุด
เอ๊ะ อ่าอ่าไปไปส่ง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 ไม้ส่งไม้เองอ่ะ
รักเหน่งที่สุด
เอ๊ะ อ้าวไม่ต้องอ่านอ้าวพูดเองแล้วก็อะไร พูดที่เมื่อกี้อะไรไม่ต้องอ่านอะไร
รักเหนียงที่สุด
เอ๊ะ ไม่มีอ่านนะคะท่านไม่ได้อ่านมาจากซิลิบัมอะไร อ่ะอะไร
รักเหน่งที่สุด
อ่า ใบหูแดงอย่างเงี้ย
ต่อไป